ถ้าหากใครที่ติดตามผมมาสักระยะแล้ว คุณก็อาจจะได้ยินผมพูดชื่อเกม Fatal Frame ค่อนข้างบ่อย สำหรับใครที่เคยได้เล่นเคยได้สัมผัส คุณก็จะรู้ว่าเกมนี้คือหนึ่งในเกมแนว Survival Horror ที่ไม่ธรรมดาเลย แต่ถ้าหากใครไม่เคยเล่นมาก่อน ในวันนี้ผมจะเอาความยอดเยี่ยมของเกมนี้มาแชร์ให้ฟังกัน อ๋อขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับซีรีส์ Fatal Frame ในวันนี้ ผมจะพูดถึงแค่ภาค 1 2 3 ที่จะลงให้กับ PS2 เท่านั้นนะครับ พวกภาค 4 หรือว่าภาค 2 Remake อันเนี้ยผมไม่รู้จะไปหามาเล่นยังไงเหมือนกัน แต่สำหรับภาค 1 2 3 บน PS2 เนี่ยผมมีของแท้ครบเลย เพราะฉะนั้นเกมเก่าเล่าใหม่ในวันนี้ผมจะเล่าถึง Fatal Frame ทั้ง 3 ภาคนี้ให้ฟังกัน มารับชมกันได้เลยครับ ครั้งแรกที่ผมได้เล่นเกมนี้น่าจะช่วงอายุ 15-16 ช่วงนั้นผมบังเอิญมีเพื่อนที่มันใจดีมากให้ PS2 ยืมมาเล่นที่บ้าน และก็เป็นเพราะเพื่อนคนนี้แหละที่มันย้ำผมเหลือเกิน ว่าแบบเฮ้ย Fatal Frame สนุกนะเว้ย มึงต้องลองเล่นดู ก็โอเค มาแนะนำมาก็จัดไป แต่ว่าภาคแรกที่ผมได้เล่นเนี่ยมันคือภาค 3 นะครับ ไม่ใช่ภาค 1 ครั้งแรกที่ผมได้เล่นเลย ผมรู้สึกอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือความน่ากลัวมันไม่ใช่แบบที่ผมคิดไว้ ทีแรกผมคิดว่ามันจะต้องเป็นเกมผีแบบผีตุงแช่แห่ให้เราสะดุ้งอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่ผมเจอมันไม่ใช่ความน่ากลัวจากพวกภาพหรือว่าเสียง ความน่ากลัวของเกมนี้มันจะมาจากบรรยากาศและก็ศัตรูล้วนๆ เอาไว้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีกันแล้วกันนะครับเรื่องนี้ อย่างที่ 2 ก็คือเกมมันได้กลิ่นอายของ Resident Evil กับ Silent Hill มาเต็มๆ ศัตรูที่เราต้องเจอเราจะสู้เพื่อเคลียร์ทางให้ไปต่อ หรือบางทีจะไม่สู้ก็ได้วิ่งหนีเอาไปเลย แต่ถ้าเกิดสู้เราจะได้รางวัลมาเป็น point ในการอัปเกรดความสามารถ พวกปริศนาก็สร้างสรรค์ดี มีการใช้กล้องใช้ความจำใช้การสังเกตในการแก้ปริศนา แถมมันก็ไม่ได้ยากเกินไป แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนน่าเบื่อ ถือว่าท้าทายกำลังดีเลย และที่สำคัญเลยผมว่าเรนางเอกในภาคเนี้ยน่ารักดี เธอมีส่วนผสมของความน่ารักและก็เซ็กซี่ปนๆกัน ถ้าเกิดเกมไหนจะดีไซน์ตัวละครให้มันเซ็กซี่อ่ะขอแบบนี้ได้ไหม ไม่เอาแบบนมโต 400 ซีซีแต่ว่าตีลังกาเป็น Black Widow แบบนั้นมันแปลกๆ เนื้อเรื่องก็น่าติดตามมาก ทั้งๆที่ตอนนั้นผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าด้วยภาพด้วยเหตุการณ์มันทำให้เราได้คิดได้วิเคราะห์ตลอดเวลา แบบว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงวะ ผีตัวนี้ทำไมมันเฮี้ยนขนาดนี้ พอเล่นไปจนถึงจุดๆหนึ่งก็อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทุกอย่างในเกมเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงกันได้ดีมาก และด้วยองค์ประกอบที่ว่ามาเนี่ย เวลาเล่นเกมเนี่ยผมเพลินมาก ทั้งความน่าสนใจของเกมและก็ตัวละคร เล่นไปเล่นมา เอ้า จบซะแล้ว แถมจบเพราะบทสรุปซะด้วย แต่ยังไงก็ถือว่าประสบการณ์ในการเล่น Fatal Frame 3 ครั้งแรกของผมเนี่ยผมประทับใจใช้ได้เลย มันดีซะจนผมตัดสินใจไปหาภาค 2 มาเล่น และหลังจากได้เล่นภาค 2 มุมมองในการเล่นเกมผมก็เปลี่ยนไปเลย ด้วยความที่ภาค 2 มันได้ทำเนื้อเรื่องออกมากัดกินใจผู้เล่นค่อนข้างเยอะ ตอนจบคือแบบ เฮ้ย เอางี้จริงดิ สำหรับผมไอฉากโจเอลโดนไม้กอล์ฟหัวตายใน The Last of Us 2 อ่ะกลายเป็นฉากเด็กเล่นไปเลยจำได้เลยว่าหลังเล่นภาค 2 จบเนี่ยมันทำผมหดหู่ไปหลายวันเลยทีเดียว ประมาณว่าทำไมผู้สร้างเกมมันใจร้ายจังเลยว่า แต่ก็นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเริ่มสนใจพวก lore เกมต่างๆเยอะขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่า gameplay ในภาค 2 เนี่ยมันดีไม่เท่าภาค 3 ตอนเล่นซ้ำมันก็เลยน่าเบื่อไปหน่อย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผมกำลังเอียนกับเกมนี้หรือเปล่า ตอนที่ได้เล่นภาค 1 ผมคิดว่าเกมนี้มันเฉยๆมาก สารภาพเลยแล้วกันว่าตอนนู้นเนี่ยผมเล่นภาค 1 ไม่จบ เพิ่งมาเล่นจบไม่กี่วันนี้เอง แล้วพอได้เล่นจบก็เพิ่งจะรู้ว่าเออเกมมันก็เยี่ยมไม่แพ้ภาคอื่นเลยแฮะ และที่สำคัญเลยคือนางเอกในภาค 1 ที่ชื่อว่ามิกุที่ไม่ได้หัวฟ้าก็น่ารักดี ตอนนางไปโผล่ในภาค 3 ก็น่ารักยิ่งขึ้นไปอีก เอาเป็นว่านางเอกในเกมซีรีส์เนี่ยน่ารักทุกภาคจริงๆ รู้แล้วว่าทำไมหลายๆคนถึงชอบเกมญี่ปุ่นกันนัก ทีนี้มาดูรายละเอียดโดยรวมและก็จุดเด่นของ Fatal Frame กันสักหน่อย อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าเกมนี้มันคือเกม Survival Horror ไม่ใช่เกม Horror วิ่งหนีผี ศัตรูหรือว่าผีทุกตัวเนี่ยเราสามารถต่อกรกับมันได้ เว้นแต่ว่าในตอนนั้นเกมมันตั้งใจให้เราหนีจริงๆ อันนั้นก็อีกเรื่อง และอุปกรณ์ที่เราใช้ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณแน่นอนมันก็คือกล้อง กล้องในเกมนี้จะถูกเรียกว่า Camera Obscura เป็นกล้องโบราณที่มีอำนาจในการทำให้วิญญาณอ่อนแรงลง ซึ่งความรุนแรงของมันจะขึ้นอยู่กับขนาดของฟิล์มที่เราใช้ ยิ่งฟิล์มมีขนาดใหญ่ก็จะทำให้ความรุนแรงนั้นมากขึ้น แต่มันก็จะแลกมาด้วยการโหลดฟิล์มที่นานขึ้น และที่แน่นอนยิ่งกว่าก็คือฟิล์มใหญ่ก็ยิ่งหายาก ถ้าเกิดเปรียบเป็นเกมแอคชั่นกล้องก็เหมือนกับปืน ฟิล์มก็เหมือนกระสุนประมาณนั้นแหละ และก็อย่าลืมเด็ดขาดว่ากล้องนี้มันทำได้เพียงแค่ทำให้วิญญาณร้ายอ่อนแรงลงเท่านั้น ถ้าเกิดเราวนกลับมาในบริเวณที่วิญญาณนั้นอยู่เราก็ต้องเจอมันอีกรอบ ก็แน่แหละ มันตายไปแล้วอ่ะ มันตายอีกรอบไม่ได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไป ส่วนมากเกมมันจะให้เราสู้หรือว่าหนีก็ได้ ถ้าเกิดเราเลือกที่จะหนีเราก็ไม่ต้องเสียฟิล์มแถมไม่ต้องไปเสี่ยงบาดเจ็บ แต่ถ้าเกิดสู้เราก็จะได้ point ที่ใช้ในการอัปเกรดความสามารถของกล้องเป็นการตอบแทน ความสามารถที่อัปเกรดก็เช่นพวกระยะ ความแรง ความจุในการชาร์จพลังวิญญาณ แต่ถ้าเกิดเลือกที่จะสู้ก็ต้องอ่านทางวิญญาณแต่ละตัวให้ดีๆ และการต่อสู้กับเหล่าวิญญาณเนี่ยความระทึกมันไม่แพ้เกมอื่นเลย ในการต่อสู้กับเหล่าวิญญาณไม่ใช่ว่าเราจะสามารถถ่ายรูปพวกมันได้ตลอดเวลา เราจะต้องรอจังหวะให้กล้องโฟกัสวิญญาณซะก่อน และยิ่งถ้าเกิดเรารอในจังหวะที่พลังของกล้องชาร์จจนเต็มเนี่ย ความเสียหายที่ทำได้มันก็จะยิ่งสูงขึ้น ยิ่งถ้าเกิดเรากล้าเสี่ยงปล่อยให้วิญญาณเข้ามาใกล้เรามากๆจนเป็นอันตราย ในจังหวะนี้โฟกัสก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อให้เราถ่ายรูปแบบ zero shot Zero shot คือการถ่ายภาพแบบสร้างความเสียหายที่สูงมาก และก็ทำให้วิญญาณนั้นกระเด็นออกไป แต่ถ้าเกิดเราพลาดเราก็จะกลายเป็นฝ่ายเจ็บซะเอง นี่แหละคือจุดที่ผมชอบมากในเกมนี้เลย มันเหมือนเป็นการวัดใจไปเลยอะถ้าเกิดเราแม่นเราก็ชนะได้ง่าย แถมไม่เปลืองฟิล์มด้วย และก็ยิ่งในภาค 2 กับภาค 3 เนี่ยมันมีระบบที่เหนือกว่า Zero Shot นั่นก็คือ Fatal Frame การถ่ายภาพแบบ Fatal Frame มันคือระยะที่อันตรายยิ่งกว่า Zero Shot ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรากดทันเราจะสามารถถ่ายรูป Fatal Frame แบบ combo ได้ ซึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะน็อกวิญญาณร้ายเพียงในชุดเดียว เห็นไหมมันไม่ใช่แค่เกมวิ่งหนีผีดาดๆทั่วๆไปเลย แต่มันคือเกมที่มีระบบ gameplay ที่เร้าใจเกมหนึ่งเลยทีเดียว พวกฉากพวกบรรยากาศในเกมนี้ก็น่าสนใจ ด้วยบรรยากาศแบบบ้านร้างคฤหาสน์ร้างเก่าๆที่ปกคลุมด้วยความมืดตลอดเวลา มีเพียงแค่แสงจากไฟฉายของเราและก็เทียนตามฉากเท่านั้น ถ้าเกิดเทียบกับพวก Silent Hill แล้วเนี่ยบรรยากาศใน Silent Hill มันจะแบบวังเวงอึดอัดอึดอัด แต่กับ Fatal Frame มันคือหลอนบวกวังเวงล้วนๆ ทุกการเปิดประตูเราจะต้องระแวงว่าเราจะเจอแจ็คพอตไหม และบางครั้งมันก็เจอจริงๆ อยากจะบอกว่าใครที่ชอบเกมแนวเนี้ยไปหามาเล่นซะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน จะว่าไปซีรีส์ Silent Hill เนี่ยก็น่าพูดถึงแฮะ อยากฟังกันหรือเปล่า แต่บอกก่อนนะว่าผมมีไม่ครบ ผมมีแค่ภาค 1 2 3 4 เท่านั้น ถ้าเกิดอยากฟังก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ และก็เช่นเคยสำหรับเกมเก่าเล่าใหม่ ผมจะรีวิว Fatal Frame ทั้ง 3 ภาคนี้แบบคร่าวๆให้ฟังกัน ส่วนภาค 4 และภาค 2 รีเมคคือผมไม่มีอ่ะ ถ้าเกิดใครเคยเล่นแล้วอยากมาแชร์ประสบการณ์ก็ตามสบายเลยนะครับ คิดซะว่าเป็นการช่วยให้วิดีโอตัวนี้มันสมบูรณ์แบบกว่าเดิมก็แล้วกัน เอาละมารับชมรีวิวทั้ง 3 ภาคนี้กันเลยดีกว่า สำหรับ Fatal Frame ภาคแรกจะเป็นเรื่องราวของมิคุฮินาสกิ เด็กสาวผู้ที่เข้ามาตามหาพี่ชายของเธอมาฟูยุที่หายตัวไปในคฤหาสน์ฮิมุโระ ซึ่งคฤหาสน์แห่งนี้ก็ได้มีหลายคนหายตัวไปจากการเข้าไปสำรวจ และก็แน่นอนว่ารวมถึงมาฟูยุพี่ชายของมิคุอีกด้วย และจากนั้นก็คงไม่ต้องบอกนะว่ามิคุจะต้องเจอกับอะไรบ้างในคฤหาสน์แห่งนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Fatal Frame ในภาคนี้นั่นเอง ในเรื่องของ Fatal Frame ทุกภาคเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ คือตัวเอกจะต้องหลงหรือว่าเข้าไปในสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะต้องไปเจอกับพวกพิธีกรรมหรือไม่ก็คำสาป การดำเนินในเรื่องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกภาคเลย เพราะฉะนั้นความสนุกมันก็เลยไปตกอยู่ที่ความสำคัญในพล็อตเรื่องมากกว่า อย่างภาคนี้ก็ถือว่าโอเคเลย เราจะค่อยๆรู้ว่าไอ้คนที่มาสำรวจที่เนี่ยเขาหายไปไหนกัน พวกวิญญาณร้ายทั้งหลายเนี่ยมันมาได้ยังไง และก็พิธีกรรมทั้งหลายเนี่ยเขาทำเพราะอะไร ทุกอย่างจะถูกเล่าผ่านเหตุการณ์และก็บันทึกต่างๆ ซึ่งมันก็น่าติดตามมากพอที่จะทำให้เราเล่นจบได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียว ทีนี้มาดู gameplay ในภาคนี้กัน ตอนแรกที่ผมเล่นผมก็คิดว่า เอ๊ะทำไมภาคนี้มันให้ยาเราเยอะจังเลยวะ พวกฟิล์มขนาดใหญ่มันก็ให้เราเยอะจนน่าแปลกใจ พอเล่นไปเรื่อยๆ โอ้โห รู้แล้ว วิญญาณทั้งอึดทั้งตีแรง ตอนเล่นจริงเนี่ยยาแทบจะไม่พอใช้กันเลย โดยเฉพาะอีวิญญาณผีตาบอดเนี่ยผมโคตรเกลียดเลย ตีก็แรงแถมไวอีกต่างหาก อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดไม่จำเป็นวิ่งก็ดีนะ สำหรับกล้องในภาคนี้นอกจากพื้นฐานในการอัปเกรด เช่นพวกความแรงระยะการถ่ายรูปและก็เกจการชาร์จพลังงาน เราก็สามารถอัปเกรดฟังก์ชันเสริมได้เช่นพวก slow stun และก็โฟกัส แต่ในการจะใช้ฟังก์ชันเสริมเราก็จำเป็นจะต้องมีไอเทมที่เรียกว่า Spirit Stone พวกปริศนาส่วนมากก็จะมาแบบให้ไปถ่ายภาพจากจุดจุดหนึ่ง แล้วมันก็จะมีคำใบ้ขึ้นมาว่าให้เราไปหยิบไอเทมจากอีกจุดหนึ่งมาเปิด ซึ่งบ่อยครั้งมากเลยที่เราจะต้องวิ่งวนไปวนมาในพื้นที่เดิมๆ ปริศนาแบบนี้มีทุกภาคครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบวิ่งวนไปวนมาเนี่ยอาจจะไม่ชอบเกมนี้ แต่ปริศนาที่ผมรู้สึกปวดหัวเลยก็คือพวกประตูรหัสนี่แหละ มันจะให้เราตีความจากรหัสในเอกสารแล้วก็ให้เรียงลำดับเป็นตัวเลขหน้าปัดนาฬิกา ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันให้มองสะท้อนแบบกระจก ผมก็กดไปดิ ไม่ถูกสักทีวะ ทั้งๆที่ก็มั่นใจเลยว่ารหัสมันถูกแล้ว และเราก็จะต้องเจอแบบนี้ประมาณ 3 รอบในเกม ปวดหัวชิบหาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องจำให้ดีเลยก็คือพวกทางต่างๆที่มันเชื่อมต่อกัน เพราะว่าในเกมเนี่ยฉากเชื่อมต่อมันจะค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดจำทางไม่ดีเราก็จะต้องหลงทางเสียเวลากันพอสมควร รวมๆภาคนี้ก็คือสนุกดีครับ ความรู้สึกในความเป็น Fatal Frame เนี่ยเต็มเปี่ยมเลย ถึงแม้ว่าลูกเล่นจะน้อยไปหน่อย แต่ในด้านบรรยากาศกับความท้าทายเนี่ยถือว่ากำลังดีเลย และก็ในภาคนี้น่าจะเป็นภาคเดียวเลยที่มีฉากพวก jump scare ผีตุ้งแช่อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมภาคอื่นมันไม่มี มาต่อกันใน Fatal Frame 2 Crimson Butterfly ในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของคู่แฝดอามาคุระที่ชื่อว่ามิโอะและก็มายุ ซึ่งในตอนเด็กมายุเคยได้รับอุบัติเหตุในตอนวิ่งเล่นกับมิโอะจนทำให้ขาของเธอนั้นต้องพิการ ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงทำให้มิโอะสัญญากับตัวเองว่าจะต้องดูแลมายุให้ได้ แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งเมื่อมิโอะและมายุได้กลับมานั่งเล่นในป่าที่พวกเธอเคยมาเล่นกันในตอนวัยเด็ก จู่ๆมายุก็ได้ตามผีเสื้อสีแดงเข้าไปในป่าลึก และในขณะที่มิโอะกำลังตามคู่แฝดของเธอไปนั่นเอง บรรยากาศรอบข้างก็ได้เปลี่ยนไป และได้นำพาเธอทั้งคู่เข้าไปสู่หมู่บ้านที่ลือกันว่าเป็นหมู่บ้านที่หายสาบสูญไป ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Fatal Frame 2 นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้จะถูกเน้นไปในเรื่องความสัมพันธ์ของคู่แฝด ในตัวของมายุเนี่ยจะถูกชี้นำจากอะไรบางอย่างให้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมของหมู่บ้าน ส่วนมิโอะจะต้องตามไปช่วยฝาแฝดของเธอ เนื้อเรื่องมันก็เลยจะเป็นแบบจะช่วยได้แล้ว แต่ว่าต้องเจออะไรขัดขวางตลอด และก็เหมือนกับภาคที่แล้ว ระหว่างทางเราก็จะได้เสพเนื้อเรื่องของคนในหมู่บ้านนี้ไปด้วย คนในหมู่บ้านนี้เขาทำอะไร มีความสัมพันธ์กันยังไง โดยรวมแล้วถือว่ายกระดับความน่าติดตามกว่าภาคแรกเป็นเท่าตัวเลย ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าผมชอบเนื้อเรื่องภาคนี้ที่สุดแล้ว ยิ่งในตอนจบเนี่ยคือบีบหัวใจมาก ทำกับคนเล่นได้ยังไงเนี่ย มาดู gameplay ในภาคนี้กันต่อสำหรับ gameplay ในภาคนี้เอาจริงๆเลย ผมว่ามันจืดมากเมื่อเทียบกับภาคแรก พวกวิญญาณมันจะช้าแบบช้ามาก การจะถ่ายรูปแบบ zero shot เนี่ยคือเป็นอะไรที่ไม่ยากเลย แถมในภาคเนี่ยมันก็มีการ combo แบบ Fatal Frame อีก พวก item พวกฟิล์มก็ให้มาจนเยอะจนใช้ไม่หมด และในภาคนี้ก็เป็นภาคที่ให้ฟิล์มขนาดเล็กมาด้วย ซึ่งมันสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัด ในส่วนของ Spirit Stone ก็จะกลายเป็นแค่ส่วนประกอบในการอัปเกรดกล้อง ฟังก์ชันก็จะกลายเป็นความสามารถเสริมที่เราจะสามารถเก็บได้ตามเนื้อเรื่อง เช่นพวกฟังก์ชันในการโชว์หลอดพลังชีวิตศัตรู หรือว่าส่งสัญญาณเตือนในจังหวะที่เราสามารถถ่ายภาพแบบ Fatal Frame ได้ ส่วนทักษะพิเศษอย่างเช่นพวก stun หรือว่า slow ก็จะกลายเป็นพวกเลนส์เสริมที่เราสามารถถอดเข้าถอดออกหรือว่าสามารถอัปเกรดได้เช่นกัน แต่ด้วยความที่ภาคนี้มันง่ายแบบง่ายมาก แม้ว่าจะเป็นโหมดยากสุด มันก็เลยทำให้ภาคนี้มันจืดชืดไปเลยเมื่อเทียบกับภาค 1 และก็ภาค 3 แต่ในด้านดีๆของมันก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี เอาข้อดีแบบชัดเจนก่อนเลยก็คือการเล่าเรื่อง อย่างเวลาที่เราไม่รู้วิธีไปต่อ เราก็สามารถไปถามตัวละครในเกมได้ เขาก็จะแนะนำวิธีมาว่าให้เราไปทำแบบนี้ตรงนี้นะ และในภาคนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Spirit Stones มันคือหินที่จะทำให้เราสามารถฟังได้ว่าเจ้าของหินหรือว่าวิญญาณนั้นๆก่อนตายรู้สึกยังไงและก็เกิดอะไรขึ้น มันก็เลยกลายเป็นการเล่าเรื่องที่จะทำให้เราอินได้มากยิ่งกว่าการอ่านเอกสาร พวกฉากก็มีความซับซ้อนมีความกว้างมากขึ้น และก็แน่นอนมันวังเวงยิ่งขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลย แต่ในด้านปริศนาเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจะต่างกับภาคแรกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเล่นภาคแรกมาก่อน ก็อาจจะรู้สึกว่าภาคเนี่ยมันเฉยๆไปเลย แต่สำหรับผมผมว่ามันก็สนุกดีแหละ แต่นอกจากการเล่าเรื่องแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่ามันดีกว่าภาคแรกตรงไหนอะแต่ว่าอยากเล่นภาค2รีเมคจังเลยอะได้ยินมาว่าภาครีเมคเนี่ยมันเล่าเรื่องได้ดีกว่าพอสมควรเลยนะ อยากเล่นจังเลย มาต่อกันใน Fatal Frame 3 The Tormented ในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของเลคุโรซาวะหญิงสาวช่างภาพผู้ที่สูญเสียคนรักของเธอจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ในเวลาต่อมาเรได้รับงานถ่ายภาพซึ่งเป็นบ้านร้างที่ลือกันว่าเป็นบ้านผีสิง และในบ้านแห่งนี้เรก็ได้เจอสิ่งที่มั่นใจว่ามันคือวิญญาณของยูคู่รักของเธอ แม้แต่ในรูปถ่ายที่เธอถ่ายมาก็มีภาพของคนรักของเธอปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน หลังจากนั้นทุกๆ คืนเรก็ได้ฝันว่าได้กลับไปที่คฤหาสน์แห่งนี้ทุกครั้ง แน่นอนว่าในคฤหาสน์แห่งนี้มันมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดากำลังรอเธออยู่ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Fatal Frame 3 นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเป็นการสานต่อเรื่องราวของภาค 1 และก็ภาค 2 ให้สมบูรณ์ นอกจากเรื่องราวของเร ในภาคนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวของมิคุตัวเอกจากภาคแรกที่ในตอนนี้เธอได้ทำงานเป็นผู้ช่วยของเร และเราก็จะได้เห็นเรื่องราวของเคอามาคุระ ชายหนุ่มผู้ที่มีศักดิ์เป็นอาของมิโอะและก็มายุในภาค 2 เราจะได้รู้ว่าทำไมทั้ง 3 ตัวละครนี้ถึงได้ฝันถึงคฤหาสน์แห่งนี้เหมือนๆกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ากันตามเรื่องแล้วภาคเนี่ยถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งที่เศร้ามาก แต่ผมรำคาญจังหวะในการเล่าเรื่องไปหน่อย อย่างเวลาเล่นเนื้อเรื่องเรกำลังอินๆเลย มันก็ดันเปลี่ยนไปเล่าเรื่องของมิคุซะงั้น พอกำลังเล่นเนื้อเรื่องมิคุอินๆ เกมมันก็เปลี่ยนไปเล่าเรื่องของเคแทน มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้การเล่าเรื่องในเกมนี้มันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าในตอนจบมันจะมาแนว happy ending ก็เหอะ แต่ก็นี่ละมั้งข้อเสียของการเล่าเรื่องตัวละครหลายๆตัวพร้อมกันในทีเดียว มาดู gameplay ของภาคนี้กันต่อ ในภาคนี้เขาจะเอาความระทึกในแบบภาค 1 กับความหลากหลายในแบบภาค 2 มารวมกัน กล้องของเราจะสามารถทำทุกอย่างได้แบบในภาค 2 คือสามารถอัปเกรดได้มีฟังก์ชันเสริมใส่เลนส์พิเศษได้ ตัวละครทั้ง 3 ตัวก็จะมีความสามารถพิเศษไม่เหมือนกัน เช่นเรจะสามารถใช้แฟลชจากกล้องเพื่อสามารถผลักวิญญาณออกได้ มิคุจะมีสร้อยที่สามารถใช้ slow motion เวลาเพื่อถ่ายรูปแบบ zero shot ได้ง่ายขึ้น เคจะมีทักษะในการซ่อนตัวไม่ให้วิญญาณหาเจอ แต่ในทางกลับกันวิญญาณทั้งหลายก็จะดุดันมากขึ้น และพอตัวละครเราทำอะไรได้มากขึ้น แต่ว่าศัตรูเก่งขึ้น สิ่งที่เราได้ก็คือความระทึก ยิ่งในภาคนี้มันเป็นภาคที่ฟิล์มกับยาหาโคตรยาก ความเป็น Survival Horror มันก็เลยยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก อย่างบางเหตุการณ์เนี่ย Resident Evil ชัดๆเลย มันจะชอบพาเราไปเจอบอสสุดโหดแบบที่ไม่สนใจเลยว่าเราจะเหลือทรัพยากรมากน้อยแค่ไหน ยากระทึก แต่ว่าผู้เล่นก็พร้อมรับมือ Fatal Frame 3 มันก็เลยกลายเป็นภาคที่สนุกมากไปเลย ส่วนฉากในเกมนี้มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือโลกความจริงและก็โลกแห่งความฝัน ในโลกความฝันเราจะต้องหาเบาะแสของสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นพวกรูปสถานที่ต่างๆ หรือว่ารูปบุคคลต่างๆ จากนั้นก็นำรูปเหล่านั้นมาล้างเพื่อให้มีคุณนำไปหาข้อมูลในโลกความจริง และก็อย่าคิดนะว่าโลกความจริงมันจะสดใส ด้วยความที่โลกแห่งความจริงนั้นบรรยากาศมันจะดูเศร้าดูอึดอัดตลอดเวลา สะท้อนให้เห็นเลยว่าจิตใจของเรนั้นมันเศร้าแค่ไหน หรือแม้แต่บางทีอะไรบางอย่างในความฝันมันก็สามารถตามเรออกมาได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยมันก็มีแมวอะนะ มันทำให้เกมสดใสขึ้นเยอะเลย พวกฉากในโลกความฝันนี่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ขนาดกับความกว้างมันอาจจะไม่ได้กว้างเหมือนภาค 2 แต่มันก็เต็มไปด้วยทางลับทางแยก หรือแม้แต่ทางที่สามารถเข้าไปได้เฉพาะบางตัวละคร แถมเขา service แฟนภาคเก่าน่าดูเลยนะ ใครเคยเล่นภาค 1 กับภาค 2 มาก่อนเนี่ยคุณน่าจะอ๋อหลายฉากเลย โดยรวมแล้วภาคนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งเลย gameplay ก็สนุกเนื้อเรื่องก็ดีบทสรุปเนื้อเรื่องก็ยอดเยี่ยม ยิ่งถ้าเกิดคุณอยากจะลองเล่นเกมซีรีส์นี้แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มภาคไหนก่อน ผมแนะนำเลยว่าให้เล่นภาคนี้ไปเลยครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แต่ผีในภาคนี้มันจะน่ากลัวไปไหนเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ผีใต้ถุนเนี่ยสยองชะมัดเลย ก็นั่นแหละครับ Fatal Frame ทั้ง 3 ภาคที่ผมเอามาฝากสำหรับผมแล้ว Fatal Frame ถือเป็นเกมลูกรักอีกเกมหนึ่งเลยเสียดายมากที่ผมพยายามหาเครื่อง Wii มาเล่นแล้วแต่ว่ามันหาไม่ได้จริงๆ มันก็เลยทำให้ผมอดเล่นภาคอื่นไปซะงั้นเสียดายมาก และก็สำหรับคนที่เคยเล่น Fatal Frame มาก่อน รู้สึกยังไงกับเกมซีรีส์นี้อย่าลืมเอามาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำเกมเก่าเล่าใหม่มานานมาก เนื่องด้วยงานฟรีแลนซ์ที่เข้ามาไหนจะเรื่องราวโน่นนี่ที่เกิดขึ้นอีก มันก็เลยทำให้เวลาลงคลิปผมเละเทะไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะกลับมาปกติแล้ว คิดว่ายังไงเกมเก่าเล่าใหม่เนี่ยก็น่าจะได้ลงทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงแน่นอน ยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับว่าอาทิตย์หน้าผมจะเอาเกมอะไรมาเล่าให้ฟัง เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมว่าน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ